บรรยากาศ ริมน้ำน่านนะครับผมถ่าย คลิปนี้จาก หน้าร้านอาหารสวนสะเนียรฝั่งอำเภอภูเพียงครับ สังเกตว่า ฝั่งตรงข้ามนะครับจะเป็นร้านอาหาร ครัวเมนูปลาสอง แม่น้ำน่านไม่ได้กว้างมากนะครับ สักประมาณ ห้าสิบเมตรได้มั้งครับแล้วก็ช่วงนี้ก็น้ำก็ลดลง จะสังเกตว่ามีการสร้างเขื่อนขึ้นมากั้นเพราะว่า หน้าฝนหลายๆครั้งเนี่ยน้ำค่อนข้างเอ่อล้น ตลิ่งทำให้ ในตัวเมืองน่านเนี่ยน้ำท่วมบ่อย ก็เลยมีการสร้างเขื่อนขึ้นมากั้น คิดว่าปีนี้น่าจะไม่ท่วมแล้วครับ ตอนนี้ตอนเย็นพอดีนะครับพระอาทิตย์กำลังลง สะท้อนมาในแม่น้ำน่านสวยมากครับ ที่เห็นอยู่ตรงเหนือพระอาทิตย์ตรงนั้นเป็นโรงเรียน สตรีสตรีศรีน่านนะครับ เลยไปไกลๆตรงนู้นนะครับเป็นสะพานพัฒนาภาคถือภาคเหนือนะครับซึ่งจะเชื่อมระหว่างอำเภอเมืองกับอำเภอภูเพียงอำเภอภูเพียงก็คือเป็นที่ตั้งของวัดพระธาตุแช่แห้ง ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งอำเภอภูเพียงนะครับที่มีขั้นบันได นะครับจะสังเกตว่าน้ำน่านกำลังแห้งนะครับ จะมีเกาะแก่งขึ้นมาแล้วนะครับ สามารถเดินข้ามได้ แห้งมากนะครับ นะครับนี่คือบรรยากาศริมน้ำน่านตอนเย็นนะครับ